ลำที่หนึ่งครับของคุณประธานครับ
จังหวัดอะไรคะช่างหนึ่ง จังหวัดจันทบุรีนะคะ อันนี้เราจะทดสอบ ทดสอบเล่น
อันนี้บินครั้งแรกนะครับยังไม่ได้ทิมเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วจะปรับทิมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยบิน เดี๋ยวขอปรับทิมแป๊บ
นี่ อันนี้ของคุณประธานจังหวัดเอ่อจันทบุรีนะคะ
ปรับทิมให้นิ่งก่อนนะครับค่อยเล่นเครื่องบิน อันนี้ของลูกค้าที่จะต้องส่งไปนะครับเราต้องบินปรับให้นิ่งแล้วก็ส่งไปทุกลำนะครับ โอเคครับปล่อยรีโมทได้สบายนะครับนิ่งกิ๊บ เดี๋ยวเราต้องหันมาทางนี้
ชุดพร้อมเล่นทุกลำที่สั่งจากร้านหนึ่ง อาร์ ซี ช่างหนึ่งจะเป็นคนทดสอบบินก่อนนำส่งให้ลูกค้าทุกครั้งนะคะ และเวลาลงจอดช่างหนึ่งก็จะรับกับมือค่ะ ไม่ต้องกลัวว่า ท่อหรือตรงส่วนอื่นของคุณลูกเครื่องบินคุณลูกค้าเนี่ย จะมีร่องรอยนะคะ
ครับเดี๋ยวเราลงรับนะครับ ใจเย็นกัน
นี่นะคะ ว้าว
ผ่านนะครับ โอเคครับผ่านนะครับลำที่หนึ่งนะครับของคุณประธานนะครับจังหวัด ระยอง
จันทบุร
จันทบุรีครับจริงๆจันทีบุรีจำได้ครับแต่แกล้งพูดไประยองนะครับ
<laughs>
เพราะว่าจะไประยอง
ระยองฮิ